ปิดวิดีโอเลย ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Guay Kanta วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชม ร้านเล็กๆบนถนนราชวิถีนะคะ ซึ่งเป็นร้านของคนพื้นเมืองเองนะคะ วันนี้นะคะเราใส่เสื้อชื่อของร้านเลยนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้าน Breen Shop นะคะ เป็นร้านที่ขายสบู่ handmade แล้วก็สินค้าทำมือต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในนะคะ เมื่อกี้ที่เราผ่านมาเนี่ยเป็นถนนท่าแพนะคะ พอเราผ่านตรงประตูท่าแพมาแล้วเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายตรงมุม ก่อนที่จะถึงตลาดสมเพชรนะคะ พออยู่บนถนนราชวิถีมุ่งหน้าไปทางสามกษัตริย์นะคะ ก่อนถึงแยกไฟแดงเล็กนะคะ ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ มองเห็นได้ง่ายค่ะ สังเกตเห็นป้ายร้านเล็กๆด้านหน้านะคะ จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านของทางแอดมินและก็ทางช่อง Guay Kanta เองนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศด้านในร้านค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องนำมาเสนอนะคะ พอเพื่อนๆเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะพบกับบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเองนะคะ ด้านในก็จะตกแต่งด้วยข้าวของเครื่องใช้และสินค้าตกแต่งบ้านนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสินค้าทำมือ ไม่ว่าจะเป็นงานผ้า งานเซรามิก งานจักสาน งานไม้ งานไม้แกะสลักค่ะ ส่วนสินค้าขายดีและสินค้าที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นสบู่จากโปรตีนไหมนะคะ เป็นสบู่ handmade ของทางร้านที่ทำเองนะคะ จากไหมทองและไหมอีลี่ค่ะ เป็นสบู่โปรตีนไหมสำหรับผิวหน้านะคะ มีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้ทำรีวิวเกี่ยวกับสบู่ล้างหน้าโปรตีนไหมของทางร้าน Breen Shop นะคะ ก็คอมเมนต์มาไว้ด้านใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวจะทำรีวิวแยกเป็นคลิปไว้ให้ต่างหากค่ะ มีลูกค้าหลายๆคนถามเกี่ยวกับความเป็นมาของชื่อร้าน Breen Shop นี้นะคะ ก็มาจากคำว่า Green และ Brown ผสมกันนะคะ ซึ่ง Green สีเขียวแทนความหมายของพืชและสิ่งที่มาจากธรรมชาติ ส่วน Brown แทนสีของดินสีน้ำตาล เมื่อนำมารวมกัน Brown และ Green จึงเป็นที่มาของชื่อร้าน Breen Shop ที่มีความหมายว่าเป็นร้านที่นำเสนอสินค้าที่มาจากธรรมชาติค่ะ นอกจากสินค้าตกแต่งบ้านงานไม้แล้ว เราก็ยังมีโซนเสื้อผ้า งานฝีมือ ผ้าฝ้าย หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วไม่ได้มาตรงกับวันที่เป็นถนนคนเดินหรือตลาดนัด เวลาเข้ามาที่ร้านนี้ก็จะทำให้ไม่พลาดบรรยากาศและสินค้า ซึ่งเป็นสินค้าประเภทเดียวกันจากทางถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงค่ะ เรียกได้ว่าเรารวมสินค้าและบรรยากาศของถนนคนเดินตลาดนัดในเชียงใหม่นะคะ มาไว้ให้ที่นี่สำหรับคนที่เที่ยวด้วยเวลาจำกัดและไม่มีเวลาช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้นะคะร้านบีนของเราเนี่ยก็กลับมาเปิดแล้วนะคะ หลังจากที่ปิดไปในช่วงโควิดเกือบสองปีนะคะ ถึงจะเป็นร้านเล็กๆในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ แต่ทางเราก็ภูมิใจนำเสนอนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีโอกาสได้แวะเวียนมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ ได้สัมผัสถึงบรรยากาศของร้านคนโลคอลคนพื้นที่จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่และผ่านเข้ามาในเมืองนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่อง Guay Kanta นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนแล้วก็ขอให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ